สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ครับผม ครับผม
วันนี้อยู่กับเราสองคนอาหลานนะคะ พี่โจแล้วก็น้องเอิร์ธค่ะ
ครับผม
วันนี้ ไม่ใช่กระซิบแล้วกันขอประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่า พี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น ห้า ที่หลาย ๆ ท่านรอคอยนะคะว่าทำเสร็จสรรพออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
ครับผม
วันนี้อยู่ด้านหลังของเราแล้วค่ะพามพาม
เป็นไงครับผมอยู่ด้านหลังครับผม
เราจะพาไปดูเราจะพาไปดูนะคะ ต้องบอกตรงๆเลยว่านี่ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยสวยงามมากนะคะ ก่อนจะไปชมสินค้าของเราค่ะ อันดับแรกเราต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าของเราก่อนนะคะคันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพรพิษและครอบครัวและคณะนะคะ
ครับผม โอ้แล้วขอพ่อปานไม่งานแต่งกันก่อน
นะคะที่ ไว้ใจนะคะตัดสินใจเลือกซื้อรถขุดนำเข้ากับบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ครับผม ครับผม
พี่โจค่ะขอราคาค่าตัวค่ะ
ครับคันนี้เราทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าไปในราคาหนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นบาทครับผม
อีกครั้งค่ะ
ในราคาหนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นบาทครับผม
นะคะหนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นบาทนะคะทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้เลย
ครับผม ครับ
นะคะคันนี้จะทำการจัดส่งไปที่
จังหวัดมหาสารคามครับผม
สารคามนางบอตองเด้อพี่น้องรอชมได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
คือว่านั่นนั่น
อันนี้ได้ยินมาได้ยินมามันเป็นคำสร้อยหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะคะ
บอก บอก ชนะเราไม่ใช่ทอดแท้มากมาต้องน้ำแล้วกินเนี่ย
สารคามนำบอตองนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พิธีกรสุดหล่อนะคะพาไปดู
ครับ
พี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น ห้า ของเราคันนี้กัน
ครับผม ครับ
นะคะ ว่าแต่งหล่อออกมาแล้วนะคะ น้องเขาจะเป็นยังไง คุณผู้ชมจำได้ไหมตั้งแต่วันแรกเลยเนาะเราพาดูตั้งแต่น้องเขาเพิ่งหัดเดิน
ครับผม ใช่แล้ว
ตอนนี้เดินเก่งแล้วนะคะ เดินเก่งแล้วเดี๋ยวจะให้พี่โจพาชมความสวยงามกันนะคะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเราสองคนนะครับทีมงานไลฟ์สดนะฮะวันนี้มาพบกับบ่าวโจ้เมืองอุบลครับพร้อมกับ
น้องเอิร์ธค่ะ
นะครับ วันนี้ก็มาพบพบพ้อกันที่ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์อีกแล้วครับท่านนะครับ อันนี้
ครับผม
ที่อยู่ด้านข้างของกับผมนี้ไม่อื่นไม่ไกลนะน้องเขาคือ พี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นห้านะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ติดตามเราตั้งแต่คลิปเริ่มต้น
ครับผม
นะครับ จนคลิปน้องทำตรวจเช็คน้องทำสีได้แล้วน้องเขาก็ออกมาแบบสวยสดงดงาม
เพียนะคะ
นะครับตัวนี้เราติดให้คุณลูกค้าเป็น พี ซี สองร้อย รุ่นห้านะครับ แต่ตัวรถของน้องคือ หนึ่งร้ อยห้าสิบ รุ่น ห้า นะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปครับน้องมาที่แรกเป็นใบแท็กห้าสิบเซน
ว้าว ครับผม
นะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนใบแท็กเป็นหกสิบเซนให้ท่านแล้วนะครับนี่
นี่นะคะ จากห้าสิบเป็นหกสิบนะคะ
ถูกต้องครับผมอันนี้
ในส่วนนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
ตัวนี้ไม่มี
นะคะเอาง่ายๆว่า
นะครับตัวนี้คือ
หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น บาททำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ครับรวมใบแท็ก ครับตัวนี้คือรวมใบแท็กนะครับราคารวมใบแท็กนะครับใบแท็กนี้เราให้ใบแท็กเก่านอกของท่านไปเลย
นะคะ
นะครับใส่ใบแท็กเก่านอกให้ท่านแต่น็อตใหม่นะครับน็อตนี้เราทำการเปลี่ยนใหม่ให้ท่านหมดเลยนะครับทุกๆตัวนะครับนี่เป็นน็อตใหม่นะครับผมแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับข้อโซ่ข้อโซ่และก็บูทนะครับเราทำการกับบูทให้ท่านนะครับกับบูทให้ท่านนะทุกอย่างนะครับช่วงลงช่วงล่างของพี่จุปทายใกล้ใครได้เนี่ย
ครับผม โบแมนข่อยทายช่วงล่างอยู่ช่วงล่างรถเด้โบแมนช่วงล่างคนขาย
บอ ว่า เป็นตาย่านนะครับอันนี้ก็เช่นเคยครับสำหรับอาริกนะฮะอันนี้เราก็ใส่ให้ท่านเดี๋ยวนี้ก็ พูดมาน้ำตาจะไหลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เหล็กก็แพงมากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็
นะคะเล็กแพง
ไม่ลดคุณภาพนะครับก็จัดหนักจัดเต็มให้พ่อแม่พี่น้องรวมถึงท่านคุณลูกค้าทั้งใหม่ทั้งเก่าแล้วก็กำลังจะมาเป็นลูกค้าเราในอนาคตนะครับก็พูดง่ายจัดหนักจัดเต็มนะฮะเอาช่วงล่างเสร็จสับเรียบร้อย
ใช่ค่ะ ครับผม ขยับขึ้นมา
นะครับขยับขึ้นมาก็จะเป็นบัก L นะครับบัก L
นะคะ ช่วงเอวตัวเช็คยังไงจ้าเอวเอวเอว
อาร์เอล นะครับตัวนี้เราได้ทำการใส่จระบีให้ท่านใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับซีลกันจระบีเอวภายนอกนะครับมันเป็นตัวไหนเอ่ยนะฮะน้องเอิร์ธนะฮะน้องเอิร์ธอย่างมานะจ๊ะตัวนี้ อันนี้เราเปลี่ยนตัวนี้ให้ท่านใหม่นะครับนี่อันนี้คือซีลใหม่นะครับนี่นี่
ขออนุญาตเข้ามาใกล้ๆนะจ๊ะแล้วก็โฟกัสนิดนึงอุ้ยกล้องมัวอีกแล้ว
ซีลเอวนะครับ ซีลเอวนี้เราเปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับผม
พอเสียงได้กล้องก็มัวอะเลิกมัวแล้วอะซีนซีนซีน
อ่านะครับตรงนี้นะครับผม
ค่ะ
นะครับสงสัยอ่าอ่าโทรศัพท์ใหม่ต้องเข้าแล้วล่ะ
ใช่อันนี้ไมค์ใหม่เข้ามาแล้ว
นะครับ นะครับใหม่ๆนะครับใหม่ๆมานะครับอ่าเป็นหน้าจอนี้เป็นแบบหน้าจอแก้วนะครับระบบดิจิตอลนะครับถ้ารถมือไปเนี่ย
ทีนี้ต้องโทรศัพท์ใหม่นะ <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs>
เหตุงานใส่
รอบนี้เจ้านายบอกว่าสู้ออกเงินเองเด้อ
นะครับอันนี้
รอบนี้ยังซื้อให้อยู่โอ้แต่ว่ารอบหน้าออกเงินเอง
ครับผมถ้าเกิดการแตกชำรุดเสียหายนะครับคู่นี้เท่าไหร่นะจ๊ะคู่นี้เท่าไหร่นะ
ค่ะ เกือบหมื่นห้า
จะหมื่นห้านะครับผม
ใช่ชุดนี้เกือบหมื่นห้า
นะครับอันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับไปยัง
ค่ะ ท่านผู้บริหาร
ท่านผู้บริหารนะฮะ
ค่ะ
นะครับที่
และฝ่ายบัญชี
นะครับที่เห็น
ที่อนุมัติ
ก็ อ่าอย่าสบายใช่ไหมครับตอนที่ไปเบิ้งไปเบิ้งธรรมดาครับเฉพาะจำได้ไปนับครับเราก็หยุมเอาอันที่ดีที่สุดเลยทีเดียวนะครับอันนี้อันนี้จะไปโทษน้องเอิร์ธนะครับเพราะวันที่ไปนี่ก็ผมไปกับเจ้านายอันนี้ต้องต้องโทษกับผมแต่ถ้าเสียมาก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ครับผม ใช่ โทษน้องเอิร์ธ
น้องเอิร์ธต้องออกคนละครึ่งนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะปรบมือค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะเรียบร้อยครับเรามาเข้าเรื่องกันครับตะแกรงกระจกช่องวางเท้าใส่ให้นะครับ
นี่นะคะติดตั้งให้ทุกคัน
แล้วก็ ไฟส่องสว่าง
ไฟส่องสว่างอันนี้ของใหม่เลยนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นะครับอันนี้ติดตั้งให้ท่านสองดวงนะครับพร้อมมีขานะครับทำขาให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อย
ครับผม พี่โจกล้องมัวอีกแล้ว
ข้อมวยแล้วเหรอ
เออโอเค แอล อี ดี คุณผู้ชมอดทนเอานะอดทนเอาไปกับเราสองคนนะภาพอาจจะมีมัวบ้างนะอันนี้เราไม่ตัดออกนะ
นะครับ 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 เราให้หมดเอาเพราะว่าเราโทรศัพท์โทรศัพท์ใหม่ต้องขอเลยนะครับบอสครับ
แมนบอตัดออกคอยบอตัดออกดิบอดบอดเบิ่งทุกคลิปอยู่โทรศัพท์ต้องเขาแล้ว
นะครับโทรศัพท์ นะครับโทรศัพท์ใหม่เพราะว่ามันนี้มันไม่ดีนะครับมัน
ใช่
มันใช้งานมาโดนเติบ
มันไม่โฟกัสมันเริ่มไม่โฟกัสแล้วใช่
มันไม่ไฟโฟกัสครับ นะ
อ่ะต่อต่อต่อ
นะครับต่อไปเราอะไรเอาอะไรอะไร
อย่างน้อยเราก็ได้พูดเรื่องเอาโทรศัพท์ก่อนนะ
เอามาแมนมาแมน
อย่าง
ฮอฮอ จี แอล รุ่นไหน
ฮะ
สิบสามพันไปเลยปะ
บัวบัวเดี๋ยวบอกยังสัตว์หาจิบซีมากก่อนอดเอาใส่เครื่องนี้ไปก่อน
ฮะ สิบสี่ป่ะโอ้เอาได้ยังไงเฝ้าตายเด้อสิบสี่ต้องเข้าเลยนะครับบอสครับ ว่าไปใส่นอ
นะคะโอเคโอเค
อ่ะเรามาดู
ขยับขึ้นมา
ขยับขึ้นมานะครับเอวเราก็ทำการใส่จระบีให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยครับรวมถึงน้ำมันเอว
ครับผม
น้ำมันในห้อง สวิงเอวนะครับจะเป็นน้ำมันเบอร์เก้าสิบนะครับเราทำการเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยรวมถึงน้ำมันตัวเดินน้ำมันตัวเดินนี่ก็เป็นเบอร์เก้าสิบนะครับเป็นน้ำมันเบอร์เก้าสิบนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องรุ่นนี้ใช้น้ำมันเครื่องเบอร์สี่สิบ
ครับผม นี่นะคะน้ำมันตัวเดิน ครับผม
นะครับหรือว่าในอัตราส่วนเท่ากันกับ พี ซี สองร้อยรุ่นห้าเพราะว่าเครื่องของน้องเป็น พี ซี สองร้อยรุ่นห้าน้ำมันไฮดรอลิกเช่นเคยครับใช้เบอร์หกแปดนะครับอ่ะ
ครับผม
เรามาดูระบบภายใน นี่อะไรแหละเบิ่งภายในก่อนนะครับเป็นยังไงเป็นไหน
พร้อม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 
เป็นไหนครับ
พร้อมพร้อมพร้อมนี่คุณผู้ชมภายในนะคะ
นี่ครับโอ้นี่ใส่น้ำยาหล่อเย็นให้พร้อมด้วยครับผม
นี่นะคะ
นี่ใส่น้ำยาหล่อเย็นให้ดูดูครับภายในไม่มีสลงสนิมนะครับสลงสนิมนี้แผ่นเพลินนี้เราเปลี่ยนให้ท่านใหม่แล้วนะ
ครับแบตเตอรี่เหรอครับผม
นะครับ แบตเตอรี่อันนี้เป็นแบตเตอรี่เก่านอกมาเลยทีเดียวเชียวนี่แบตเตอรี่เกรดดีนะครับนี่สวยๆครับนี่ใส่ความเปลี่ยนให้ใหม่ครับ แล้วก็ว้าวว้าวว้าวอันนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือนะครับตัวนี้เราทำการติดเขาเรียกอะไรกรองแก้ว
ค่ะ
นะครับอันนี้เราทำการติดกรองแก้วให้คุณลูกค้านะครับก็คือนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นมานะครับอุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นมานะครับกรองแก้วนะครับเราก็ติดให้คุณลูกค้าไปนะครับแล้วก็สีสันทำให้ใหม่หมดโอ้โหลืมพาเบิ่งเจาะแผงครับ
นะคะมีการเจาะแผงเพื่อระบายความร้อนนะคะ
เจาะแผง ครับ อันนี้เราทำการเจาะแผงให้ท่านนะครับอันนี้แผงเราเจาะให้เองนะครับอันนี้จะระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็ระบบ
ค่ะ
คอยร้อนของแอร์นะครับเราขึ้นหลังเก๋งนะ
พูนค่ะเดี๋ยวพาไปเบื้องทางพูน
นะครับ ขึ้นหลังเก๋งเพื่อให้ระบายความร้อนได้ดี
ครับผม
นะครับผมอ่า
ติดตั้งถาดวางรองเท้านะคะหรือบันไดข้างเก๋ง
ครับอ่ะวนวนเลยวนเลย
โอเคเอาวนวนวนไปที่บั้นท้ายก่อน
วนเลยครับวน ครับเรามาดูกันได้ครับพี่น้อง
อย่างที่บอกไปนะคะคันนี้สีสันทำให้ใหม่ทั้งคันเด้อนะคะคุณผู้ชมคะไฟเลน
เป็นยังไง เป็นยังไงกับวันแรก
ไฟเลนของใหม่ไหม
ไฟเรียนของใหม่เป็นไงกับวันแรก
นะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชมแตกต่างกับวันแรกมากไหม
แตกต่างวันแรกไหมครับแล้วเราก็
แตกต่างมากค่ะดิฉันตอบเองนะ
นี่ แล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างเอาคนมาเอารถออกได้ปะเนาะ ไปได้ปะครับ
นะคะสำหรับด้านข้างฝั่งนี้เราก็ทำการเจาะแผงข้างเพื่อระบายความร้อนให้เช่นกันนะคะ
ใช่แล้วนะครับมีเข้าก็มีออกนะครับนี่ก็ติดให้ท่านเสร็จเจาะให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อย
แล้วก็ ย้ำอีกทีนึงว่าอันนี้คุณลูกค้าให้ติดเป็น พี ซี สองร้อยนะคะที่จริงคันนี้เป็น พี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นห้านะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม ครับผมแต่ตัวน้องก็แตกต่างกับสองร้อยนิดเดียวนะครับ
ใช่จ้ะ
นิดเดียวนะครับแต่ว่าทำไมบางท่านอชอบหาในขนาดสิบหกตันสิบห้าตันนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบข้อดีของเขาก็คือสิบสองล้อบรรทุกได้นะครับบรรทุกแบบว่าไม่เกินนะครับอันนี้สามารถขุดสระได้ตักดินขึ้นน้ำก็จะเต็มได้เร็วนะเพราะน้องเขามีกระบวยใหญ่หรือว่าบุ้งกีใหญ่หรือว่าแนวโจ๊กใหญ่นะครับก็หลายๆท่านนะครับที่กำลังมองหาอันนี้ถือว่า
นะ ครับ สิไปใส่ผ้าเบิงปั๊มก่อน
ปรับมันเปิดอะไร
เอาบ่
เออเฮ็ดจังไหน
ขอโทษคือวันนอกแค่อ่ะอ่ะเดี๋ยวทางานก่อน หนูก็จอดรอตั้งนานนึกว่าปั๊มเปิดดูได้ โอ้ยคนขายแหม่
อันนี้
คนขายแหม่พี่น้อง
ปั๊มอ่าอันนี้นะครับประชาสัมพันธ์ไปยังอ่าเด็กใหม่นะที่น้องเขาเกิดไม่ทันโอนาที่ว่าเขาสิกลายเป็นคนเฒ่าทันทีเลย
ค่ะ เออเห็นไหมเราเกิดไม่ทันเราไม่รู้
นะครับคืออ่า พี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับจะยังเปิดแผงไม่ได้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็น พี ซี สองร้อยรุ่นห้าอ่ะสองร้อยรุ่นห้าซีรีส์สูงเปิดได้นะนะครับแต่ตัวนี้ยังยังเปิดแผงไม่ได้นะครับ
ครับผม
อ่า มาอย่างอีก อันนี้ถังโซล่ากับไฮดรอลิกอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
เอาต่อต่อ
นะเวลาท่านเติมน้ำมันโซล่าก็จะมีแผงสองตัวไอ้แผงไอ้ เติมน้ำมันไฮดรอลิกนะครับก็จะมีแผงสองตัวอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็โซล่าก็มีที่เปิดตรงนี้อ่าเช่นเคย
อือหือ
โอ้ไฟ แอล อี ดี วัดทัวร์คันนี้เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับซีลกระบอกเราทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่หมดทั้งสี่กระบอกและก็แกนนะครับตัวนี้เราส่งอาร์คโคมให้ท่านทั้งหมดเลยนะครับผมอ่าตามที่ท่านได้ติดตามเราทางในคลิปเนาะ
ครับผม
อ่าไปแท็กหกสิบเซนเรียบร้อยเอามาดูมาดูระบบจกครับหรือว่าบุ้งกีครับบุ้งกีนี่เป็นบุ้งกีห้าแค้วนะครับนี่เป็นบุ้งกีห้าแค้วหรือว่าความจุในห้องบุ้งกีก็อยู่ประมาณ
นะคะบุ้งกี้
ศูนย์จุด ศูนย์จุดเจ็ดห้า บอกได้ ศูนย์จุดแปด อยู่ประมาณนี้นะครับ
อันนี้ประมาณนะคะประมาณ
ประมาณประมาณการ
นะคะ
เพราะว่าตัวนี้ผมไม่สันทัดเท่าไหร่
ครับผม
นะครับเพราะตัวนี้ผมไม่ได้เปิดตำรามาตรงๆ
ค่ะ คันนี้นี่ลายหัวจอดเราติดเพิ่มให้หรือว่ามีมากับรถอยู่แล้ว
ลายหัวจอมีมาเลยนะครับตัวนี้เราไม่ได้ติดเพิ่มโอ้อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้บอกไม่ได้บอก
ปัดทก ปัวปัว โอเคนะคะประมาณไอโจประมาณให้โอเคค่ะ
อันนี้เขาไม่ได้บอกเขาบอกแค่จำนวนหน่วย นะครับอันนี้ก็
เสริมหน้าอาร์มบอกไปยัง ใจเย็นน้องนะ
วิธีการวัดเมื่อกี้
เสริมหน้าอาร์มเราบอกไปยังจ้า
อ๋ออันนี้หน้าอาร์มของเราก็ได้ทำการเสริมให้ท่านใหม่นะฮะ
ค่ะ อันนี้เราเสริมเพื่ออะไรพี่โจ
อ๋อ อ่ะนะครับเมื่อวาน
หลายท่านอาจจะยังไม่รู้
นะครับการเสริมทำไมถึงต้องเสริมตรงนี้ทำไมต้องเสริมเป็นซีกเสริมเป็นเส้นนะครับเวลาท่านตักมุ้งตักดินนะครับเวลาท่านเงียบเข้ามานะครับมุ้งกีมันก็จะงบเข้ามาเยอะนะครับเยอะเข้ามาปุ๊บแล้วที่เวลาดินที่เราอุ้มๆนะครับน้องจะมาชนตรงนี้นะถ้าเราไม่เสริมตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้หน้าอาร์มของท่านบุบได้นะครับก็คือวันละเล็กวันละน้อยวันละน้อยวันละนิดวันละนิดวันละหน่อยนะมันก็จะบุบนะแต่ถ้ามาใส่อย่างนี้ปุ๊บเวลาหินนะครับมาโดนนี้มันก็จะแตกนะครับหรือว่าลูกรังอะไรมาโดนนี้เราก็จะซ้อมให้ได้ดีกว่า
ครับผม ใช่จ้า เห็นไหม
นะครับแล้วก็จะเพิ่มความแข็งแรง
ค่ะ
ให้กับหน้าอาร์มนะครับ เข้าใจนะครับ
เข้าใจเห็นไหมคุณผู้ชมเราใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะคะ
ครับผม
ที่สำคัญไม่ใช่อะไรเราเป็นรถมือสองแบบนี้เราต้องทำให้ลูกค้าทุกคัน
ครับ ครับผม
นะคะ
หรือว่าคุณลูกค้าไม่เอาก็ได้
คุณลูกค้าไปใช้งานจะได้ใช้ยาว
ลูกค้าไม่เอาก็ได้ครับก็ระบุมาครับเราก็จะไม่ได้เสริมให้ท่าน
ๆใช่ค่ะระบุมา
บางคนบอกว่า ไว้เบาหรอกมัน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 เป็นสี่สี่เป็นตะย่าน
อ่า
นะครับก็คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
แต่ถ้าไม่ระบุเราทำให้นะต้องระบุนะคะ
ครับเราทำให้ นะครับแต่อันนี้ก็คือแนะนำนะให้ให้ให้ทำไว้ดีถ้าท่านสังเกตไหมครับรถใหม่นะครับเกือบทุกรุ่นนะครับจะเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
นะครับเกือบทุกรุ่นเลยนะครับอันนี้คือเกือบทุกรุ่นนะครับเขามีอย่างนี้ก็คืออ่าเขาเรียกอะไรครับสถาปนิก
ครับผม
หรือว่าวิศวกรของเขานะครับได้ออกแบบมาอย่างดีนะครับ
บุ้ย ปาด ได้ได้เข้าใจแล้วค่ะ
ได้ปะ
เข้าใจตรงกัน
อ่าใครจะต้องการเนาะ
นะคะ โอเค พี่โจ้เดี๋ยวเราไปดูระบบภายในกัน แล้วก็ระห้ว่างที่ดูระบบภายในดิฉันขอสอบถามนิดนึงว่าทำไมรุ่นนี้คนถึงตามหาเยอะนะคะ
โอ
เขามีคุณสมบัติมีชื่อเสียงเรียงนาม มีอะไรนะ ทำไมเขาถึงเลื่องชื่อลือไกลขนาดนี้ครับสำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น ห้า ของโคมัตสุครับผม
ร้อยห้าสิบรุ่นห้านะครับถ้าเราไล่เรียงตั้งแต่น้องออกมาน้องเขาเติบโตในปีหนึ่งเก้าแปดห้า
ครับผม ครับผม
นะคะ
อย่างบัน <laughs> เออ เอาอัน
เอาเอาบ่
อันขอเด่นแหมขอเด่นแหมเออ
เอาคอเดน นะครับตั้งแต่น้องเขาเติบโตขึ้นมานะครับสำหรับพี
ค่ะ
ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบรุ่นห้า
หนึ่งร้อยยี่สิบ พี ซีหนึ่งร้อยน้องเขาจะมีสองระบบก็คือระบบ
ค่ะ
Z นะฮะระบบ Z ก็คือจะไม่มีไฟฟ้า
อ่าฮะ
สำหรับร้อยรุ่นห้าแต่ถ้าเป็น
อือฮึ
พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นห้าเฉยๆหรือว่าซื่อๆนะครับน้องเขาจะมีระบบไฟฟ้าซึ่งระบบไฟฟ้าของน้องเขาจะดูแลง่ายนะครับถึงท่านจะถอดแบตเตอรี่ออกไปแล้วน้องก็ยังสามารถทำงานได้
ครับผม ว้าว
นะครับถ้าสมมติว่าซีดีนอยของท่านเสียสมรสเสียหายนะครับก็สามารถตอนนะครับสามารถตอนครับสามารถตอนตอนตอนตีนิงนอย
ตอนอะไร โอเคค่ะ
นะครับเราเราตอนตีนิงนอยออกปุ๊บนะครับ
เอามือขึ้นมาอีกหน่อย
เอาครับ
มันไปตอนใกล้ไป
เราตอน ครับเราตอนตอนตีนิงนอยออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นระบบแมนนวลอย่างเดิม
ค่ะ ครับผม
รถก็ทำงานได้เหมือนเดิมนะครับคืออันนี้เขาก็เรียกว่าตอนมันจะคือคือกันกับ ตระกูลโกเบโก้ในรุ่นเอส
อะไรล่ะ ครับผม
เค หนึ่งร้อยซาว Mark T นะ
จ้า
นะที่เขาว่ามีระบบไฟฟ้าหน่อยๆและตอนได้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะจึงทำให้น้องเขาดังแล้วก็ดูแลง่าย
นะคะ
ซ่อมก็ง่ายพูดง่ายถ้าเราตอนเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดระบบไฟฟ้าของท่านเสียทำเป็นระบบคันเร่งก็ยังทำงานได้ฟิวฟ้าเหมือนเดิมก็เปลี่ยนแค่สิ้นก็บอกพี่น้องไม่ได้เห็นหยังนะครับเติมน้ำมันน้ำมันเข้าไปนะครับแต่รถที่ซื้อจากบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะครับเราย้ำเราตรวจเช็คมาตรฐานเต็มร้อยระบบไฟฟ้าเต็มร้อย pressure เต็มร้อย
อืม
ระบบทุกอย่างอุปกรณ์ทุกชิ้นมีมาให้หมดเต็มร้อยนะครับผมอ้าวอย่างมาดูระบบภายใน เอ้ยเฮียนเป็นอย่างไรตื่นอย่างมาลูกหลานสาวก็ตื่นอย่างวะ
ลูกสาวฉัน มาอีกแล้วมาสู่คลิปสาวนี่
เป็นอย่าง
ชอบอยากมีส่วนร่วมดิ อยากเป็นดาว
เป็นอย่างโลก นะ
ไปให้พอลุงพาไปเบิ่งภายในแน่พอลุงไป
นะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบภายใน <laughs> เอาเอาเอาจ่อๆเพราะเพราะเก๋งรุ่นนี้มันจะแคบหน่อย
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวเข้าไปนั่งเดี๋ยวจะจะมองไม่เห็น
อ่ะถ้างั้นพี่โจพาดูแบบจ้อๆก่อน
นะครับเดี๋ยวจะพาดูกันแบบจ่อๆ
โอเค
ครับจ่อๆก็คือแบบชัดๆเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่านะครับคือระบบภายในเก๋งของเรานะครับนี่ นี่ครับเราก็ตัดผมให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับนี่ภายในอันนี้คือพ่นทั้งใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ซันรูฟบน นะครับนี่ทำให้เสร็จสรรพ ล้างให้สะอาดแล้วก็บอกครับเช่นเคยครับหุ้มให้ใหม่นะครับนี่จะมี เบอร์โทรทีมช่างให้ท่านนะครับแล้วก็แผงอย่างที่ผมบอกไปนะแผงก็ทำการ อ่าหุ้มให้ใหม่แล้วทำขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับระบบแอร์เดี๋ยวผมจะพาดูระบบแอร์อึ๊บ นี่ ระบบแอร์ติดตั้งใหม่ครับโดยทำเป็นกล่องนะครับด้านในสวยหรูพร้อมกับติดอ่าระบบวิทยุซีดี นี่ อึ๊บ เดี๋ยวขออนุญาตพับเบาะครับ อึ๊บ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูครับนี่ ของแอร์เราทำแบบนี้นะครับสวย นี่ครับเป็นกล่องกระทัดรัดให้ท่าน ครับดูสวยงามครับไม่เป็นแบบว่าอลุอายะนะครับแล้วก็ระบบหน้าจอครับทุกอย่างสมบูรณ์ อึ๊บนี่นะครับมีตัวข้อให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อย นี่ อึ๊บ เปิดสวิตช์ครับ สตาร์ทครับ ตัวนี้นะครับก็คือหน้าจอครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอแสดง แอล อี ดี แสดงผลนะครับนี่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกียร์โซล่าเกียร์ความร้อนนะครับอันนี้โซล่าของเราก็ จะเหลือน้อยหน่อยนะครับเดี๋ยวเราต้องเอามาเติมนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับนี่ โหมดการทำงานครับทุกตัวใช้ได้นะครับ นี่ อ่านะครับแล้วก็ low นะครับนี่มี low high อันนี้เป็น auto ครับ อันนี้เป็นตัวเดิน นะครับอันนี้เป็นตัวเดินนะครับ โอ้ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟ นะครับอันนี้ low high สำหรับตัวเดินนะครับแล้วอันนี้ที่ปัดน้ำฝนครับ นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นพัดลมอันนี้ไม่มีนะพัดลมไม่มี อันนี้ auto นะครับ ตัวนี้ครับ auto auto นะถ้าผมกด auto ออกเครื่องมันจะเร่งเต็มร้อยเลยครับเห็นไหม แล้วตัวนี้นะครับนี่นะครับอันนี้คือปรับโหมดนะครับนี่ แต่ถ้าตัวนี้ก็จะเป็น high อ่า นะครับแล้วก็ในนี้ ก็จะมีตัวล็อกสวิง นะครับมีล็อกสวิงมีไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งไฟเลน นะครับแล้วก็จะมีฟิวส์นะครับอันนี้คือช่องของไอ้วิทยุเก่านะครับเราออกไปแล้วแล้วก็ตัวนี้เป็นที่จุดบุหรี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไมล์ชั่วโมงไมล์ชั่วโมงน้องเขาอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สองร้อย ยี่สิบแปดชั่วโมง นะครับ อ่าเรียบร้อย ไม่มีอะไร เรียบร้อยอันนี้ก็หุ้มให้ท่านเสร็จเรียบร้อยฟิล์มติดตั้งให้ท่านใหม่ติดใหม่แอร์ติดใหม่อ้าว คนเธอยาวน้อง
จวดจวดเด้อระบบนะคะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตูนะครับ แอร์ออกแม่นั่นคือนะครับ เอา ติดอ่าลูกยางหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้ลูกยางกระดูกงูนี้เราเปลี่ยนในท่านใหม่นะครับ เดี๋ยวครับขออนุญาตเบา เสียง หน่อยนะครับเพราะว่าเสียงดัง อ่ะ เราจะมาลองระบบออโต้กันครับ ยกครับ เดี๋ยวผมจะดีกระจกลงหน่อย จะได้ยินนะครับ บุกี้ครับ อาร์มครับ สวิงครับ ตัวเดินครับ อ่า โอเคนะครับทุกอย่าง เอาเลย โอ้ ได้ครับตัวรถเลยครับ มาขับรถใหญ่มันเป็นไงครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ โอ้สวิงแบบเร็วครับ โอ้นานแล้วไม่ได้ขับ control ยาวเนี่ย ส่วนใหญ่ขับแต่ control สั้น นะนึกถึงวัน นึกถึงวันเก่าๆครับตอนที่เรามาฝึกงาน ครับซ่อมร้อยยี่สิบรุ่นสามครับโอ้ย control ยาวแน่นี่ โอ้เร็วดีนะครับ อาจจะกระตุกกระตักหน่อยนะเพราะว่า พื้นอ่าพื้นอันนี้เราไม่ไม่เสมอ รุ่นห้านะครับปั๊มก็จะร้องอ่อนๆหน่อย มาตามที่นับดูครับ ศึกษานี่แจ๋วเลยครับ อ่าเริ่มเข้ามือแล้ว นี่ ปั๊มเขาจะร้องตื้อๆนะครับเวลาที่เราแตะนะครับสำหรับ อ่า รุ่นห้านะครับก็จะเป็นทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเถ้าเป็นร้อยยี่สิบก็จะเป็น control สั้นนะครับก็จะดังแบบนี้ วิ่งนี้เร็วมากครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเต่ากระต่ายกันหน่อย นะครับว่าเฟี้ยวฟ้าวไหม low ครับ high low high low high ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ระบบไฟฟ้าของเรา นะครับ ก็สมบูรณ์นะครับ ทุกจุดกันเลย แบบจวดครับ
ปาติโท มาซออ่อนแท้
อันนี้
ยังไงพี่น้อง ระบบเป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่นเก่าแต่เก่าเวอร์นะคะสำหรับ พี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น ห้า คันนี้พี่โจ้ขานะอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ อยู่บนรถมาโดนเติบเอาถือกล้องให้หน่อยนะ
เอา
มือจะเป็นตะคริวแล้วตอนนี้นะคะ
นะครับก็ ถือว่ายังเฟี้ยวฟ้านะครับ สมคำร่ำลือนะครับถือว่าเป็นรุ่นดังรุ่นฮิตในสมัยก่อนนะครับ เมื่อ ถ้าว่ายี่สิบปีกับสีเถาโหได้ครับเมื่อเอาสิบห้าปี
เมื่อ อุ้ยเราว่าเกิน ยี่สิบ นะเกินไหม
ใช่ประมาณยี่สิบปีที่แล้วนะครับ
นะคะสำหรับรุ่นนี้ดังมากถ้าตอนนี้ก็พอกับมาริโอนะคะ
ดังมากครับ เนาะ
ตอนนั้นพอกับมาริโอ
ตอน ตอนตอนตอนนี้เนี่ย
กับพ่อยายโจเนี่ยแหละ
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นนะคะ
ป้าพี่น้องคบกันไปครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหา หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่น ห้าทางร้านยังมีอีกไหม
ครับ บ่มีแล้วครับผม
ไม่มีแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับบ่มีแล้ว ครับ
ถ้ามียังไงเดี๋ยวจะมาทำการประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชม
ครับผม
ได้ทราบกันอีกแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวจะพยายามหาเข้ามาให้ได้
ครับผม นะครับ
นะคะ แค่นั้นแหละที่อยากจะบอก
นี่ แค่นี้
อืม
แค่นี้ก็เอา
ใช่ประชาสัมพันธ์ร้านเราก่อน
ครับก็นะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมงานตรวจเช็คสภาพให้ท่านใหม่แบบนี้นะครับใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับก็พูดง่ายๆก็ขอฝากด้วยครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์นะครับไว้ในไว้ในอ้อมอกอ้อมใจหรือว่าในก้นบึ้งหัวใจของท่านนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา
จ้า ครับผม
นะครับธุรกิจใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการรับเหมาขุดสระนะครับ
จ้า
clearing ถมที่นะฮะหรือว่าขุดนาเมียน้อยนะครับขุดหลานเขยอะไรต่างๆ
อันนี้ไม่ว่าเป็นธุรกิจใหม่เด้
ธุรกิจเก่าอ่ะ
นะธุรกิจเสี่ยงตายนั่น
นะครับก็ นะครับลงทุนในเรื่องของการหรือว่ารถจกบ้านเฮาเนาะนะครับก็
ใช่ค่ะใครอยากจะมีธุรกิจรถแมคโครนะคะหรือท่านใดที่กำลังมองหารถแมคโครเพิ่มนะคะเพื่อทำการขยายธุรกิจ
จะยัง ครับ ครับผม แม่นครับ
มาเลือกซื้อรถที่คุณภาพดีและมีบริการหลังการขายมีการรับประกันสินค้าแล้วก็ดูแลสินค้าให้ตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะนะคะก็คือบางนาแทรคเตอร์
ครับ ครับผม ครับผม
สำหรับเบอร์โทรขึ้นให้ที่ด้านล่างนะคะฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยค่ะรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์
ช่องอะไรครับ นะครับแล้วก็ Facebook
นะคะ Facebook บางนาแทรคเตอร์ตอนนี้ Facebook เพื่อนเต็มแล้วแต่คุณผู้ชมโอ้ล้มแหมห่วย <laughs> แต่คุณผู้ชมสามารถไปกดติดตามได้เพราะว่าส่วนมากแล้วเราจะไลฟ์สดผ่านทาง
ครับ
Facebook นะคะให้ดูกันเป็นประจำจ้า
ครับผมก็คือรถเราสินค้าเข้ามาใหม่เราก็จะไลฟ์ก่อนที่จะลง trailer
ใช่จ้า
นะครับบางทีก่อนที่เราจะจะส่งเราก็ไลฟ์นะถ้าเราไม่ไลฟ์เราก็จะถ่ายลง YouTube
ใช่จ้า
นะครับก็สลับปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
แมนค่ะนะคะ
นะฮะเพื่อไม่ให้ท่านเบื่อนะครับ
โอเค
หน้าเราสองคน
นะคะตอนนี้นาแลนาดำเบิร์ดแล้วพี่น้องนะคะแดดแรงมาก
อ่ะ นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้า
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้กล่าวคำว่า
สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ